Here we are เหมือนกันเองดาวเว้ยเป็นเก่ามองกันนังกาเป็นเก่าปุงสิงกันนาวกินทีเป็นเก่าโทษทีผมไปดูช็อตมา <laughs> แล้วหาเพลงไม่เจอ นี่ครับ
What the hell? Oh my God.
<sighs> ในที่สุดครับ <laughs> ไม่ต้องทำเองแล้ว <laughs> ใครไม่รู้นะครับว่านี่คือตัวอะไรนะครับอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่คือ Honeysuckle ผมไปซื้อมาครับ ผมไปซื้อมาเยอะด้วย <laughs> คืออัปเดตหน้าเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมผมก็เออไปเจอมาแล้วนะครับว่ามีอัปเดตอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาบอกว่าใช้เงินเยอะมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ เก้าสิบแปด ล้านล้านครับ <laughs> กลัวไม่พอ ผมก็เลยไปรับเจ้าหนี้มาเพิ่มนะครับ จะให้ทุกคนมาดูด้วยนะครับ นี่คืออันที่ใหญ่ที่สุดในตลาด Grow a Garden นะตอนนี้นะ นี่เลยนี่คือ Honeysuckle ที่ติดทุกสถานะครับ <laughs> ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ นี่คือทุกสถานะติดอยู่ในตอนนี้ เห็นน้ำแข็งไหมเมื่อกี้แป๊บๆนะครับ โอ้โห กว่าจะเห็นน้ำแข็งได้นี่คือยากมากนะครับ ซึ่งใช่ครับวันนี้อ่ะนี่นี่น้ำแข็งน้ำแข็ง <laughs> กว่าจะเห็นน้ำแข็งคือมันเบิ่มมากนะอ่ะเดี๋ยวลองให้รหัสสำรองถือดูก่อนนะครับดูของเราก็ยักษ์เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าของเขาเนี่ยติดทุกสถานะเลยนะครับ ก็ต้องยอม ติดไปหมด Celestial Windstruck Burn Shocket อะไรก็ติดไปหมดเลยนะ ยกเว้นพวกเอเลี่ยนนะครับ หรือว่าพวกที่เป็นภูเขาไฟนะที่เจมต้องเสกนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เดี๋ยวให้ดูราคานะครับ บอกเลยว่าราคาเนี่ยคลั่งมาก <laughs> คือผมขายทีเดียวเนี่ย คือกะไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรอ่ะ <laughs> นอนนอนตีพุงได้เลย แต่ว่ารหัสสำรองให้ลองถือหน่อยสิ <laughs> ผมอยากรู้ความใหญ่อ่ะ ตอนนี้คือมันซูมไม่ได้นะครับ อ่ารหัสสำรองถือ อืมดูระยะถือรหัสสำรองเขาถืออยู่อย่างนี้นะ <laughs> ไปโผล่อีกทีข้างหน้านู่นอ่ะ โอ้ นี่คือความใหญ่อ่ะเนี่ย มาหน่อยสิ <laughs> นี่คือเนื้อในเขานะ <laughs> เนื้อในใหญ่มาก โอ้ โอ้
What the hell?
โอ้ โอ้
Oh my God.
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยนี่ผมมาสุดแล้วนะเนี่ยผมไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ผมรับอะไรมาเนี่ย เฮ้ยผมซื้ออะไรมาเนี่ย โอ้โหนี่คืออันที่ผมทำไม่ติดใช่ไหมคือถ้าผมทำติดเนี่ยก็คือใหญ่แบบนี้เลยใช่ไหม <laughs> โอ้โหเสียดายจังเอาเราล่ามาพอดี โอ้ทุกคนดู นี่มันอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะผมขอเอารหัสสำรองของผมนะครับไปยืนสุดมุมเลยดีกว่า สุดมุมยัง <laughs> มาถึงข้างบนสุดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะออยู่ประมาณนี้ What เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนดูมันใหญ่อยู่ โอ้โห อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ นี่มันต้นอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมันใหญ่เกิน โอ้โห กี่บาทเนี่ย โอ้พระเจ้า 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 เดี๋ยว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 โอ้ my god <laughs> โอ้ my god อ่ะผมรู้แล้วว่าทำไงดี <laughs> ยืนตรงนี้ก็คือไม่ได้นะ ไปไปไปยืนหัวมุมสุดตรงนู้นเลยดีกว่า โอ้ทุกคนดูความบิ๊กสิ มันเบิ่มมากอ่ะอ่ะ ผมยืนคือหัวมุมสุดๆด้านซ้ายบนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปยืนซ้ายล่างกันนะครับ ดูสิว่าถ้าสุดขนาดนี้แล้วเนี่ย จะได้หรือเปล่า โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ นะเราก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลกนะจึ๊บ <laughs> โอ้ ครับผมวันนี้เราจะเป็นมหาเศรษฐีกันนะครับวันนี้ <laughs> ดวนเก้าผมโอ้โหที่คิดว่าใหญ่อ่ะ โอ้ <laughs> คือเทียบกับอันนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะ นี่มันอะไรเดี๋ยวโอ้โหแป๊บหนึ่งดูครับดูความโอ้โหดูความต่างชั้นกันครับ ผมแคปให้ดูเพื่อจะให้แบบดูความใหญ่แบบเต็มเขาเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วย <laughs> นี่คือเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะ โอ้โหโอ้โหทำไงดีเนี่ยทำไงดีให้ดูให้ครบดูเนี่ยโอ้โหมันใหญ่ทั้งแมปอะทุกคน <laughs> โอ้จบแล้วครับคลิปนี้ <laughs> อันนี้แค่ผลเดียวนะครับผมเนี่ยรับมาค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่า <laughs> เพราะว่าผมจะขายนะครับ <laughs> ผมจะเป็นมหาเศรษฐีอีกห้าชั่วโมงนะครับซึ่งอัปเดตแล้วเดี๋ยวผมก็จะมี live stream นะครับ live stream มาดูกันมาดูพร้อมกันนะครับอัปเดตมีอะไรบ้างเลยก็อาจจะแจกนะเดี๋ยวผมจะไปดูราคาเขาหน่อยนะครับเจ้าตัว Honeysuckle <laughs> ซูมออกมาดูไม่ได้ด้วยนะใหญ่เกินใหญ่เกินอันเนี้ยดูเพิ่งจะเห็นเออเขาเรียกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งจะเห็นน้ำแข็งเขานะเขาอยู่สุดมุมนั่วน้ำแข็งก็คือแบบกินทั้ง map ไปแล้วอะ <laughs> ใช่ครับอันนี้คืออันที่เวอร์ที่สุดใน Grow a Garden นะครับตอนนี้ที่ผมหามาได้นะ <laughs> เพื่อเพื่อจะให้ทุกคนมาดูนะครับว่าน้ำหนักประมาณ สองถึงสามพัน กิโลเนี่ยมันเป็นยังไงคือที่ผมพยายามแบบทั้งวันทั้งคืนเพื่อได้สิ่งนี้เนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้นะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายแต่ว่ามันก็มันก็เบิ่มจริงๆนะนี่ถ้าผมได้มาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าหัวแถวจะไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่ผมนี่แหละ <laughs> ซึ่งผมก็ไปเดี๋ยวเราไปเช็คราคาหน่อยสิว่าจะสักเท่าไหร่นะครับเจ้าผลนี้ที่ใหญ่ทั้งแมปเนี่ย <laughs> โอ้ยมันเป็นเต็มอะไรเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ราคาเจ้าตัวนี้เนี่ยมันใหญ่ก็จริงนะแต่ว่าไม่มันไม่สูงมากนะครับเพราะว่ามันมันมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับใช่ครับผมเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ล้านล้าน <laughs> ยัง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 ผมรับมาทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้นเอ้ยเราได้รวยแล้วครับวันนี้ไปเราไปนอนบนกองเงินกองทองดีกว่าขอโทษนะน้องนะไม่รู้ชื่ออะไรแต่ว่าคงจะต้องขายบ้านขายรถมาให้ผมนะ <laughs> พี่ต้องรับซื้อนะเนี่ยบอกเลยว่าล่มละลาย <laughs> คนคนรับซื้อล่มละลายคิดดู เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยด้านซ้ายล่างเนี่ย boost friend ใช่ไหมยังได้แค่บวกสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาบวกเป็นห้าสิบเลยแล้วกัน เพื่อจะให้ไปสุดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้ boost friend นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับ เพราะว่าใส่ได้แค่ห้าคนนะ อีกคนนึงนะครับยังใส่ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> สวนยังโล่งอยู่สวนนึงเนี่ยนะครับคุณดูบิ๊กอ่าไม่เป็นไร <laughs> น่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์โอ้โห เข้ามาแค่สี่ สาม สี่คนก็เริ่มกระตุกครับเฮ้ยอย่าเพิ่งกระตุกอ่ามามาเดี๋ยวเราจะขายก่อนนะครับ ผลแรกนะครับ มาดูซิว่าเจ้าเงิน เก้าสิบแปด ของเราเนี่ย <laughs> จะโดนทำลายไปเยอะแค่ไหนนะครับอ่าชิ้นแรก ขออนุญาตขายนะครับ ขายชิ้นหนึ่งเก้าสิบแปด นะครับเก้าสิบแปดล้านล้านชึบ อืมอืม <laughs> ทุกคนดูขวาบน อืมทุกคนดูตัวเลข โอ้โห โอ้ หนึ่งพันเท่าไหร่ไม่รู้แล้ว โอ้แต่ว่าครับ มันยังไม่พอใช่ไหม <laughs> มันยังไม่พอที่จะต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยใหม่ใช่ไหม <laughs> มาอีกเพิ่มอีกสิบผลแล้วกันนะครับ รอบนี้ขอสิบผลนะครับ ดูสิว่าจะเปลี่ยนหน่วยใหม่หรือยัง โอเค ที่เหลือนะครับจะได้แจกชึบ ขายหมดเลยนะฮะ ดูตัวเลขตรงนี้ให้ดีนะครับทุกคน โอ้โห เอ๊ะทำไมขายไม่ได้ หรือว่าขายไปแล้วแล้วมันบั๊กไปหมดแล้ว <laughs> เนี่ยทุกคนมันขายไปแล้ว เนี่ยขึ้นเป็นสิบแล้วครับ เป็นหนึ่งหมื่นล้านล้านตอนนี้ โอ้ แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนหน่วยนะ หรือว่าต้องขายไปเยอะแค่ไหนถึงจะเปลี่ยนหน่วยยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ มีแปดสิบ เก้าสิบผลครับตอนนี้นะครับ โดยประมาณ โอเค ถ้าเราขายไปอีกสักยี่สิบจะเป็นยังไง เอ๊ะ กดปลดล็อกหัวใจไม่ได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเกม เฮ้ยเกม เกมผมพัง <laughs> เดี๋ยวเจม เจมจะเพิ่งแบนผม โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ผมแค่ซื้อมาขายพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้มีโปรเนี่ยผมขายไม่ได้แล้วปลดล็อกหัวใจก็ไม่ได้ปลดล็อก <laughs> ลาก่อนครับรหัสนี้ ไม่นะเฮ้ยถ้าผมผมทำอะไรไม่ได้แล้วอะอ้าว อ้าว <laughs> อ้าวซวยเลยไง เออ อ้าวตกแมปก็ไม่ได้ อืม โอเคเอาละผมกำลังจะโดนแบนของจริงครับโอเคกลับมาแล้ว <laughs> เกมกำลังค้างอยู่ใช่ไหมโอเคมายังมายังกลับมายัง กดหัวใจได้แล้วโอ้โหโอเคโล่งใจ ตกใจหมดนึกว่าจะโดนแบน <laughs> เงินเยอะเกินนึกว่าโปรไม่ได้โปรนะครับไม่ได้โปรอ่ะมาเรามาขายเพิ่มอีกสักสิบนะครับแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือไปแจกกันดีกว่าเออน่าสนใจนะครับวันนี้เดี๋ยวผมไลฟ์สดสักประมาณเอ่อห้าโมงหรือว่าห้าโมงครึ่งหกโมงเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะแจกกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวเจ็ดร้อยล้านนะครับ <laughs> มันคลั่งมากหมายสักสิบผลนะครับทุกคนดูตัวเลขให้ดี นะครับหนึ่งหมื่นล้านกลายเป็น ครับผมสองหมื่นครับ <laughs> สองหมื่นหนึ่งพันล้านล้าน จะอีกสักกี่ร้อยอัปเดตนะครับ น่าจะไม่กระทบเงินผมนะตอนนี้ <laughs> น่าจะไม่กระทบเงินผมเรียบร้อยนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อ่ะ เดี๋ยวเราขายอีกสักอีกสักนิดนึงนะครับตรงนี้ อีกสักหกผลนะครับ แล้วเดี๋ยวเจ็ดสิบผลเนี่ย เดี๋ยวเอาไปแจกในไลฟ์สดดีกว่า ซึ่งขายเสร็จปุ๊บบั๊กอีกแล้ว โอเค กลับมาแล้วครับ มาหกผลสุดท้าย ดูซิจะได้สักกี่บาทนะครับ อันนี้คือ boost friend อะไรคือสุดนะครับทุกคน ชึบ เรียบร้อยห้าพันล้านล้าน <laughs> เฮ้ยทุกคนดู มันขาดอีกนิดเดียวอ่ะ มันขาดอีกนิดเดียว เราขาย candy ดีกว่านี่ candy ผมมีเยอะมากนะครับ ที่เก็บจากครั้งก่อน แต่ก็ไม่ใช่ candy ที่ใหญ่มากนะครับ ก็เล็กๆ เนี่ยก็ ก็โอ้โหไม่กระทบเลยอะ <laughs> เฮ้ย มันไม่ขึ้นเลยอะหา candy อันใหญ่ๆอะอันนี้คือ candy ที่ใหญ่ที่สุดขายสักชิ้นสิ ดูสิว่าเงินจะเพิ่มไหมอืมเงินไม่กระตุกเลย <laughs> โอเค candy ยอมแพ้ <laughs> candy ยอมแพ้ครับอ่ะให้เงินเขาอยู่อย่างนี้แหละนะ ดูด้านขวาบนครับทุกคน <laughs> ก็น่าจะรู้นะครับว่าเยอะแค่ไหน เดี๋ยวผมลองไปคำนวณดูนะ ว่าอันนี้จะเยอะแค่ไหนนะครับ อืมใช่เลยครับ นี่ครับนี่คือตัวเลขนะครับ <laughs> อ่าผมมีเงินเท่านี้นะครับ เกมคือบั๊กไปเรียบร้อยนะตอนนี้ เกม <laughs> เกมไม่บอกเลยนะว่าหน่วยอะไรนะครับ ไม่ได้บอกหน่วย B ด้วย หน่วยที่แท้จริงของผมคือ สองจุดเก้าสองสี่สองเจ็ดเก้าหนึ่ง อี บวกสิบหก ครับผม ไม่รู้และหน่วยอะไร <laughs> เรียบร้อยครับ อ่ะโอเค อีก เจ็ดสิบ ผลนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปแจกในไลฟ์สดนะครับผม รอดูได้เลยนะ ตอนเย็นนี้นะครับ จนกว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเลยเนาะ เดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันยาวๆนะครับ เรื่อยๆ นะครับผม โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ ภูมิใจ ภูมิใจ